หากใครที่เห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน วันนี้เรามาเตรียมพร้อมกำลังใจของเราในการที่จะใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขกันดีไหมคะ วันนี้ชีวิตของเรานั้นจะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ นี่ค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างสดใสแล้วก็เมื่อเห็นแล้วเราก็จะยิ้มได้ค่ะเรื่องราวในวันนี้นั้นอยากให้เพื่อนๆนั้นเตรียมความพร้อมกับสิ่งที่เกิดขึ้นจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเพื่อนๆในวันนี้แน่นอนค่ะหากใครที่ตั้งใจอะไรเอาไว้หากใครที่คาดหวังอะไรเอาไว้หรือการที่เราจะทำอะไรบางอย่างนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจค่ะอยากให้เพื่อนๆนั้นยิ้มและมีความสุขกับตัวเองให้ได้มากๆต่อให้เรื่องราวในวันนี้ไม่ว่าปัญหามันจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่เราทำอยู่นั้นเราจะมีความกังวลอยู่ภายในอย่างไรแต่อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำว่าสิ่งนี้จะมีประโยชน์และสร้างความสุขให้กับคนอื่นๆได้เรื่องราวจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะสำหรับใครที่ติดตามกันมาในหลายๆวันที่ผ่านมานะคะเราอาจจะเจอเรื่องที่หนักหนาสาหัสกันมาแต่วันนี้จะเป็นวันอีกวันหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆนั้นได้ยิ้มออกสักทีค่ะวันนี้เป็นวันที่ผ่อนคลายค่ะหากใครจะทำอะไรนะคะเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราจะแบ่งปันให้กับคนที่เรารักหันไปหากันละกันนะคะยิ้มให้กันส่งความรักให้กันและเรา support เป็นกำลังใจให้กับคนข้างๆของเรานะคะหากใครกำลังรู้สึกว่าเหนื่อยล้าอยากให้ไพ่ใบนี้ได้เยียวยายิ้มให้กันละกันนะคะและถ้าหากว่าใคร เห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้เชื่อมั่นค่ะว่าวันนี้จะเป็นวันที่สดใสและสิ่งดีจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ